ค่ะทุกคนชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณนะคะ <coughs> ในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกสามารถรับชมควบคู่กันได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศี เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูว่า ความรักของ ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ ขอดู พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ในช่วงนี้ โอ้ ไพ่เดอะซันนะคะ กรกฎนะคะ เป็นยังไง ไพ่สองดาบ อืม Judgment คือช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณน่ะ เป็นพลังงานของความสำเร็จนะคะ ไพ่ The Sun เนี่ย สำเร็จเรื่องงานนะคะ ในเรื่องของ ความรักก็ได้นะ คือพลังงานแห่งความสุขนะคะ สำเร็จสมหวังขึ้นมาเนาะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ คุณติดปัญหา คุณตัดสินใจไม่ได้ คุณมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะ ไพ่พลังงานไพ่สองดาบเนี่ย คุณอาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือว่าที่อึดอัดใจนะคะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เนี่ยนะ คุณจะเจอทางออกนะคะ คุณจะเจอหนทางที่ดีเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรคุณน่ะ ให้คุณได้เปิดรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ใช่นะคะ ความชัดเจนหรือว่าการประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงินก็ได้นะ ถ้าคุณรอคอยนะคะ คุณกำลังจะได้รับนะ แล้วก็ พลังงานในช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานของ ความมีเสน่ห์เนาะ กรกฎมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ดูแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองมากๆ แฮปปี้กับเพื่อนนะคะ กับ บรรยากาศรอบข้างที่คุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วคุณจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ หรือบางคนเนี่ย ถ้าคุณแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนะคะ ไม่ชัดเจน แล้วก็ เอ่อ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยังไงเนี่ย มองว่าคุณจะปล่อยนะคะ คุณจะปล่อยความเจ็บปวดออกจากชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ คุณจะเลือก หนทางที่แบบ ให้ความสุขกับตัวเองอะ ไพ่เดอะซันอะ ยังไงคุณจะต้องแบบ เลือกความสุขไว้ก่อนอะ คือคุณจะไม่เอาอีกแล้วอะ ความเจ็บปวดนะคะ นะ เป็นแบบนั้น ขอดูนะว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ กรกฎเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ โอ้ยช่วงนี้มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะนะ เอาจริงคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความสำเร็จเนาะ แล้วก็ระมัดระวังตัวเองมากๆเลย คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าสังคมหรือเก็บตัวหรือแบบ อยากอยู่คนเดียวไหมนะคะ เอ่อ ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องของคุณหรือคุณไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนนะใน ในช่วงนี้นะคะ ความรักเป็นยังไง ความรักเนี่ยคุณมีกำแพงสูงนะในช่วงนี้นะคะ อืม กว่าคุณจะเข้มแข็งคุณจะผ่านอะไรมา มาอยู่จุดนี้ได้นะคะ คุณก็แบบ เนี่ย หมดพลังไปเยอะเหมือนกันนะในเรื่องของความรักนะคะ นกมองว่าจะมีคนเข้ามาชอบมาสนใจคุณนะคะ ในช่วงนี้ยิ่งคุณแบบไม่ได้สนใจเรื่องของความรัก คุณสนใจเรื่องงาน เรื่องความมั่งคั่ง ความสำเร็จของตัวเองก็ตามนะคะ ก็จะมีคนอยากจะ เข้ามานะคะ สานความสัมพันธ์กับคุณนะ แล้วก็ เอ่อ เป็นพลังงานแบบไหนอีก ไพ่แปดถ้วย น่าจะ มีการคุยกันแล้วนะคะ สำหรับ ตัวชาวกรกฎนะเนี่ย คุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ เป็นคนไกลก็ได้ หรือคนที่เคยห่างหายกันไปแล้วกลับมาให้โอกาสกันอีกก็ได้นะคะ ก็มองว่าความรักในช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ดูแบบ สดใสนะคะ มีชีวิตชีวานะคะ มีความสุขในความสัมพันธ์นะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า แฮปปี้อะนะ แล้วก็ เอ่อ มีความหลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ มีเวลาอยู่ด้วยกันให้ความสำคัญ ระหว่างกันและกัน แล้วตัวคุณกับเขาเนี่ยนะ เอ่อ มีความเรียบง่ายเนาะ มีความสงบให้กันน่ะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไว้วางใจนะคะ ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ถามว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ยใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ แคร์ความรู้สึกกันมากขึ้นนะ แล้วคุณก็ดูฮอต ดูร้อนแรง ดูมีเสน่ห์สำหรับคนของคุณมากๆเลยอะ อย่างที่บอกอะว่าอาจจะแตกต่างกันได้นะคะนะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาตินะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบสื่อสารกันมากขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ บางคนอยู่ห่างไกลกันก็ได้นัดเจอกันได้แบบ มีเวลาร่วมกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ จับมือกันไว้แน่นเลยนะคะ ไม่ไม่ปล่อยกันไปไหน แม้ว่า จะมีอุปสรรคนะคะ มีความยากเกิดขึ้นก็ตามเนาะ ก็ยังแบบ เหนียวแน่นนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณกับเขาเจออุปสรรคก็เหมือนเป็นช่วงเวลาของการ ทดสอบนะคะ ทดสอบเอ่อความรักครั้งนี้นะคะ เป็น เป็นบททดสอบอะ เออ ประมาณนั้นเลย เอ่อ ความรักของคุณ แสดงออกกันมากขึ้นนะคะ ความชัดเจน ความชัดเจนในที่นี้ การกระทำที่ชัดเจนนะคะ ความรู้สึกที่ชัดเจนว่า เอ่อ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา เป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันก็ได้ ด้วยพลังงานไพ่ The Sun ใบนี้นะคะ เป็นคนสองคนเนาะ ปกติจะมีคนเดียวเนาะ เหมือนกับคุณทั้งคู่อ่ะ คือรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันแล้วนะคะ แล้วก็การกระทำการแสดงออกก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เนาะ ทำให้เห็นมากขึ้น มั่นใจมากขึ้นว่าต่างคนต่างก็มีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้ผ่านงานได้นะคะ เนี่ยเป็นคนไกลได้เนาะ อืม มีพลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวราศีตุล ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการที่ปรึกษานะคะ รักษากฎหมายก็ได้นะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับ กรกฎหน่อย อู้ เขาหลงไหลคุณมากค่ะ คนคนนี้เขา เขาจริงจังแหละนะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะคะ อยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ หรือเขาก็เชื่อว่าคุณเนี้ยแหละเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้เขา เขามี passion กับคุณมากๆนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็ ร้อนแรงนะคะ แล้วก็คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาสูงนะคะ ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะแบบสนใจคุณแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับคุณมากๆ คุณคือความสุขของเขา แล้วก็เขาก็อยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ เอ่อ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขา ให้เกียรติคุณนะ เขาคงอยากที่จะให้คุณเนี่ย เข้าไป มีส่วนในครอบครัวของเขานะคะ หรืออยากให้คุณเนี่ยได้รู้จักเพื่อน รู้จักคนที่เขาเคารพนับถือนะคะ ผู้หลักทาง เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณและเขาอาจจะมีศาสนาที่แตกต่างกันนะคะ ขอดูค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงคะสำหรับในเดือนนี้ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็พลังงาน สิบดาบ ธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ อืม ไพ่ สิบดาบ แนวโน้มนะคะ อย่างที่บอกถ้าเป็นคนเก่าของกันและกันก็คงจะไม่มีใครนะคะ ที่จะแบบ เข้ามาแทนที่ในใจของเขาได้เนาะ คือคุณก็ยังสำคัญแล้วก็พิเศษที่สุดนะคะ สำหรับเขา เขาก็ยังไม่ได้แบบ คิดที่จะมีใครนะคะ เขาก็คงอยากที่จะ ติดต่อสื่อสารนะคะ กลับมาในชีวิตของคุณนะคะ คุณสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ย เขาจะกลับมาเนาะ เอ่อ เป็นการที่แบบ ดูเหมือนเขายังสนใจชีวิตคุณ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเนาะ ไพ่สรุปเนี่ยมองว่า คนคนนี้นะคะ อืม คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขานะคะ เนาะ มั่นใจในตัวเขาทำให้คุณเนี่ย อ่า ปล่อยวางอดีตของคุณนะคะ หรือว่า คุณ คุณไม่กลัวที่จะมีความรักอีกแล้วอะนะ นกมองว่าตัวของชาวกรกฎเองก็เป็นคนที่ นั่นแหละทุกคนมีอดีตนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ความเสียใจผิดหวังต่างๆนะ คนคนนี้ จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเชื่อใจไว้วางใจเขานะคะ ก็มีพลังงานของธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมหรือคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ อืม แนวโน้มเนี่ยได้พัฒนาความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ นะ เขาน่าจะเป็นความรักที่คุณแบบรอคอยมาตลอดนะคะ สำหรับบางคนเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนเก่านะ บอกเลยว่าคนคนนี้ก็เป็นความรักครั้งใหม่ที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ย อยากที่จะ เปิดใจนะคะ ให้โอกาสคนคนนี้เนาะ อืม รักทางไกลนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือ คุณทั้งคู่จะไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวกับความรักอีกแล้วนะคะ นะ ไพ่ Tower ใบนี้นะคะ น้องไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวที่จะเจ็บในเรื่องของความรักนะคะ พร้อมที่จะมีความรักครั้งนี้ พร้อมที่จะปกป้องดูแล แล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันนะคะ อืม เป็นรักต่างวัยได้นะคะ ไพ่หกถ้วยนะ แล้วก็สี่ไม้ อย่างที่บอกว่าเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะคะ สำหรับบางคนนะ คนเก่ากลับมานะคะ กลับมาชัดเจนนะคะ กลับมาด้วยความรักความคิดถึง แล้วก็พร้อมที่จะแบบ มีคอมมิตเมนต์นะคะ สำหรับคนเก่าๆเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย มองว่า คนคนนี้นะคะ คนคนนี้กับคุณ จะได้ชัดเจนนะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะ อาจจะมีการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าย้ายงาน เพื่อที่จะมาอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะคะ คุณทั้งคู่จะมีความรักความผูกพันนะคะ มีความรู้สึก ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนนะ ทุกคนรับรู้นะคะ คนรอบข้างนะ ครอบครัว รับรู้ว่าคุณคบกันอยู่อะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ ก็จะมีข่าวดีแหละสำหรับความรักครั้งนี้นะคะ คนคนนี้เดินหน้าแล้วไม่ถอยแน่นอนนะคะ ไม่ถอยหลังแน่นอนนะ อืม เนี่ยบางคนเจอกับคนที่เขาเคยกลัวในเรื่องของความรักนะคะ เขามีอดีตเขากลัวเนาะ เขาไม่กล้าที่จะแบบ เปิดใจอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้คือคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ อยากจะไปข้างหน้ากับคุณนะคะ อยากที่จะแบบ แอคชั่นกับความสัมพันธ์นี้มากๆเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ นกมองว่าเป็นพลังงานของคนที่ เปิดใจให้กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มีความมั่นคงนะคะ มีความรู้สึกผูกพัน แล้วก็ มองถึงการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ ในอนาคต ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจที่จะดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ